สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี โอเค วันนี้ก็เข้าเกมมาก็ ทาง ตัวเกมเขาได้แจกนะครับ ตัว ทุยตู้ไม่ตัว ครบรอบ 8 ปีนะครับ30 ใบแล้วก็คนนก 800 เหรียญอีก1,800,000นะ โอเค ก็ทางGM เขาน่าจะแจกนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะยังไม่เปิดนะ เอาไว้คลิปต่อไปดีกว่า เอาว่าเป็นว่าคลิปนี้มาดูตัวที่ทุกคน อาจจะแบบว่าอยากได้ เอาเป็นว่าเกือบมากๆแล้วกัน โอเคสำหรับเจ้า Brownตัวตลกนะครับผม โอเค Brownตัวตลกเป็น ไหวพริบธาตุน้ำนะ โอเค วันนี้ เอาเป็นว่ามารีวิวกันก่อนนะ เอาเป็นว่าแนะนำคร่าวๆนะ โอเค มาดูที่ เวทนะ เวทโจมตีก็เกือบ600,000นะ 590,000ทำไมไม่600,000มันเลยวะพลังชีวิตน้อยมากนะครับ2,600,000นะ ก็บางไปนิดนึง ความเร็วในการโจมตีก็147 อันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วกับความเร็วในการโจมตี แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ 88 นะ ก็ถือว่าไม่ถือว่าช้ามาก แล้วก็ไม่ถือว่าเร็วมาก ระยะโจมตี 290 อันนี้ก็ถือว่าการยืนตำแหน่งถือว่ากลางๆนะ ก็ไม่ค่อนข้าง ยืนไกลสักเท่าไหร่ ก็อาจจะหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนอาจจะไม่พ้นๆนะ ก็แต่ละตัวมันก็ ความกว้าง skill ก็ 300 จุดขึ้นแล้วมั้งประมาณนั้นนะ โอเค อัตราการใช้ skill นะครับ 30% นะ แล้วก็ความแม่นยำทักษะ 20%ต้าน skill ไม่มีนะ ไหวพริบ อันนี้เป็นไหวพริบตัวเก่าแล้วก็คงจะไม่มีค่าต้าน skill มา 20% นะ ก็ตามนั้นนะครับ โอเค cooldown Ranger ปกตินะครับ9 วิ hyper 13 นะและธาตุใช้เยอะไปหน่อยนะ 1,560 นะ ผมก็ใส่เกียร์ลดแร่2จุด โอเค skill ที่1นะ skill ที่ 1 เป็น buff สะท้อนนะ buff สะท้อนทักษะ โอเค buff สะท้อนทักษะ ด้วยความทางความเสียหายเวทนะ แล้วก็เพิ่มมา ความกว้าง skill อีก 10% นะ แล้วก็อัตราการใช้ skill อีก 40% โอเค skill ที่ 2 นี่คือ skill ที่ทำให้ ขวัญผวากันเป็นแถบๆนะ <laughs> ก็ใครมีเกียร์เงาก็ใส่เกียร์เงาได้ที่แบบ ทำให้ skill แบบติด 100% อ่ะอันนี้น่าสนใจมากเลย โอ้ถ้ามันปาไปดิมันติดแบบพึบอ่ะโอ้โหบันเทิงเลยนะ เจมม่วงนี่ดีนี่เองนะ โอเค อันนี้เป็นการ ตีทะลุอมตะศัตรูนะแล้วก็สร้างความเสียหายอีก 3,000 แล้วก็ปรับศัตรูเป็นกล่องตัวตลกเป็นเวลา 12 วินะในร่าง Ultra นะครับผม โอเคในร่าง hyper damage สูงขึ้นแต่แลกกับการเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูลดลงเป็น 9 วิจาก 12 วินะครับ โอเคมาดูเกียร์ที่ผมใส่นะเกียร์ช่องแรกเป็นเวทแล้วก็พลังชีวิตนะผมต้องการแค่2ค่านี้นะครับพลังเวทแล้วก็พลังชีวิตแล้วก็การต่อต้านปิดกั้นนะปิดกั้นเสียงนี่ก็ ต้านใบนะก็เอามาไว้อย่างเงี้ยประดับเฉยๆก็ไม่ได้คิดว่าเนี่ยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่โอเครองเท้าก็ใส่รองเท้าปีกเมฆลดแร่แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็มีต้าน skill บวกมาอีก 60% ช่องสุดท้ายเป็นใส่เป็นกระดิ่งนะเพิ่มลดแร่ไปอีกนะ 25% นะ แล้วก็มีการใช้ skill และหลบ skill บวกมาอีก 42% โอเคเอาเป็นว่ามาทดลองกันที่ stage หลักดีกว่านะครับ stage หลัก ผมคิดว่า น่าจะ ติดง่ายอยู่นะสำหรับ skill เจ้าบาว
ว่า
พี่ในลีกไหนมันติดดีบ้างแต่ก็คงจะลีกล่างๆแหละเพราะลีกสูงมันค่อนข้างติดยากนะถ้าไม่ใช่ gem ม่วงนะโอเคไม่ buff หน้าป้อมนะ นี่อ่ะปาไปเลย ก็ประมาณนั้น12วินะก็นับเอานะ <laughs> โอเคไม่ buff หน้าป้อมเสียดายเข้าตำแหน่งถึง buff โอเคแล้วก็ค่อย skill นะ ก็ผมคิดว่าก็เป็นตัวป่วนใช้ได้เลยทั้งป่วนบ้างทั้ง sup บ้างนะ cooldown ถ้าจะไม่ผิด12วิแล้วก็13วินะ ของเจ้าบาวตัวตลกนะครับโอเคผมก็คิดว่าเป็นตัวป่วนชั้นดีเลย เพิ่มความกว้าง skill ได้ด้วย มี damage ด้วยป่วนด้วยนะครับแต่แพ้ทางธาตุไม้ก็แค่นั้นเอง ก็มีข้อดีข้อเสียกันไปนะโอเคผมคิดว่าไป PVP นะก็ คงจะมีแต่พวกปีศาจทั้งหลาย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น โอเค มาทีมนี้ดีกว่าทางเขา มีเจ้าอะไรวะ ชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ผมก็รีวิวไปแล้วนะ ไอ้หนุ่มตีนไฟชื่ออะไรวะหนุ่มตีนไฟ โอเค มาแล้วมาแล้ว บาวตัวตลกผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใช้ skill เลยนะเนี่ย ใช่ไหม มา ยังไม่เห็นการเปลี่ยนของเขานะ โอ้ฝั่งเขาเอาเรื่องอยู่นะ มีตัวก๊อปอย่างดาวิชีซะด้วย ผมเกลียดมาก แต่ตัวเองก็ใช้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไม เฮ้ยไม่เปลี่ยนเลยเหรอวะ โอเคฝั่งเขาใช้มาแล้วนะ โอ้คิริวผมยืนได้นานชิบหายเลย มันไม่เปลี่ยนจริงดิ ผมยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ โอ้ไม่นะมูลเยลลี่โหดเอาเรื่องเลยนะ โอเคโอเค buff กันไปกันมาเพื่อน buff กันไปกันมา เอาแหลกไปข้างหนึ่งเลย มา เอาเข้าไปเอาเข้าไปเพื่อน มาแหลกละแหลกแล้วไม่นะโทรศัพท์ฉัน ไม่นี่คือความโกงของนาวิชี่อย่างนั้นเหรอไม่นะ ไม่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 โทรศัพท์ฉัน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเป็นไรไปนะโทรศัพท์ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ผมสังเกตผมเห็นแต่คิริวตัวเองนะเนี่ยตัวอื่นผมยังไม่เห็นเลยเนาะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอเคเบมิมารุ ก็สาดเอาซะได้นะ แต่เขาทางเขาก็ก๊อปคิริวผมไปเยอะนะโอเค ฟ้าผ่ามาแล้วเพิ่ม damage 3 เท่าด้วย มา โอเคเอาตายกันไปเอ้ยติดเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเจ้าตัวตลกแล้ว กล่องตัวตลกเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอเคชนะไหมชนะไหม ชนะไหมชนะไปดีผมมี เซซึนะนะเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็ <laughs> เซซึนะผมก็เยอะอยู่นะก็ทำให้เพิ่มแร่ 1,000 หน่วย เขาก็ปล่อยได้น้อยลงนะ โอเค โอ้ทีมนี้โปรหรือเปล่านะ อาจจะเป็นโปรไหม ช่วงนี้ก็โปรก็เกินการอยู่นะ ก็ ถือว่า เดี๋ยว GM ก็กวาดล้างกันอีก โอ้โห จบง่ายเกิน ก็คงจะเป็นโปรนั่นแหละM77 นะ ถ้าไม่ได้เติมก็คงจะสู้ไม่ได้หรอก โอเค เฮ้ยชินละโอ้โหผมลืมชื่อไปได้ไงวะ ตัวเองก็เคยรีวิวนี่หว่า ทางเขาฮิมาวารินะ โอเค โอ้เฮ้ยเซตเก่าแล้วนี่หว่า ซากุระแล้วก็แคลิสนะเอาไงดี อ่ะบวกเลยดีกว่า <laughs> ผมมีบาวนะบาวผมต้านยั่วยวนก็รีวิวไปแล้วนะ โอเคมา จัดไปเพื่อนโอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห มึงก๊อปอะไรใช่ไหม มึงก๊อปใช่ไหมโอ้โหบาวติดแล้วบาวติดแล้ววันนี้มารีวิวบาวเพื่อน บาว อมตะมาอย่างนี้ก็สวยสิครับอมตะมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ ก๊อปไปดิ แคริสข้อเสียแคริสคือบางนะถึงน้องจะยืนไกลก็เถอะแต่บางบางจริงๆบางแบบบางมากๆเป่าทีเดียวก็ตายแล้วนะ โอเคยิงไปตายโอ้โหหมด เจอเซซินะผมยิงอ่ะตายหมดอ่ะผมบอกเลย ธาตุน้ำทั้งหลายแหล่ตายหมด โอเคก็ถือว่า บาวตัวตลกก็ ไม่ได้โชว์ผลงาน <laughs> ไม่นะ ผมมารีวิวบาวหรือมารีวิวเซซึนะมาโอ้โห แต่ก็ อยู่กับทีมด้วยแหละก็มีถ้ามี ตัวยืนตัวชนตัวซับ ตัว damage ก็ส่งเสริมขึ้นไป โอเคคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปต่อไปก็คงอาจจะมาเปิด ตั๋วกาชานะ30ใบที่ GM เขาแจกนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ